โรงเรียนวัดหนองพยอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านหนองพยอม ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2477 บนเนื้อที่ 11 ไร่ 80 ตารางวา อักษรย่อของโรงเรียนคือ วพ สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงินและสีขาว ปรัชญาโรงเรียนคือ การศึกษาคือการพัฒนาชีวิต คำขวัญของโรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม นำวินัยใฝ่กีฬา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ออมทรัพย์ในวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีในวันหน้า เอกลักษณ์โรงเรียน มินิฟาร์ม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนวัดหนองพยอมเน้นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาครูสู่มาตรฐานวิชาชีพ มุ่งเน้นบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สร้างความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยี สร้างคนดีสู่สังคมบนพื้นฐานความเป็นไทย ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายปริญญา ลุนภูงา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนักเรียนทั้งหมด 212 คน มีอาคารเรียน 3 หลัง อาคารห้องสมุด 1 หลัง มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 11 ห้องเรียน มีห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องยูโซเน็ต ห้องศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้องเสริมสวย ห้องนวดฝ่าเท้า และห้องออมทรัพย์ ปัจจุบันโรงเรียนวัดหนองพยอมมีบุคลากรทั้งสิ้น 17 คน แบ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 12 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน และครูธุรการจำนวน 1 คน โรงเรียนวัดหนองพยอมได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องของการปลูกจิตสำนึก โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้โมเดิร์นศาสตร์พระราชา The King's Philosophy Model เป็นรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ส่งผลให้เกิดความสำเร็จทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา และด้านการจัดการเรียนการสอน จากการใช้โมเดิร์นศาสตร์พระราชาในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 รักการทำงาน มีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจากการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้โมเดิร์นศาสตร์พระราชา ส่งผลให้เกิดกิจกรรมและผลงานความภาคภูมิใจ เป็นที่รู้จักต่อสาธารณชนอย่างกว้างขวางดังนี้ โรงเรียนวัดหนองพยอมได้ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง ที่มีการจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อปีการศึกษา 2554 ผ่านการคัดกรองเป็นสถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ระดับประเทศ เมื่อปีการศึกษา 2560 จากมูลนิธิยุวเสถียรคุณ ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ จากสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 เมื่อปีการศึกษา 2562 และผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนวัดหนองพยอมได้รับรางวัลชมเชย ในการประกวดโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติดีเด่น ระดับจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี 2565 จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก เด็กหญิงอภิญญาแซ่เรือง ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางภาษาไทย ตามโครงการรักภาษาไทย ปี 2565 รายการอ่านจับใจความสำคัญ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 โรงเรียนวัดหนองพยอมได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์อนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านมังคละ อำเภอบางระกำ โครงการสืบสานภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมดนตรีมังคละ มรดกไทยสู่มรดกโลก ตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดพิษณุโลก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ด้วยความมุ่งมั่น ปลูกฝัง ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดของคณะครูทุกท่านในโรงเรียน การติดตามผลการเรียนนักเรียนเป็นรายคน การประชุมปรึกษาหารือผู้ปกครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในวันนี้นักเรียนโรงเรียนวัดหนองพยอม เป็นนักเรียนที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และโรงเรียนวัดหนองพยอมขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานของท่าน เข้าศึกษาในรั้วน้ำเงินขาวให้พวกเราได้ดูแล เราจึงขอตั้งปณิธานว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีที่สุด เพื่อดำรงไว้ซึ่งชื่อเสียงของโรงเรียนวัดหนองพยอมตลอดไป